ให้กินมันเลยกินมาเลย ฮะ กิน
หอยหอม
ฮะก็มาขนึ่งข่าวก่อน แล้วมาเสร็จผัดหอยหอมนะทุกคน
ฮะผัดหอยหอม
แม่น
ผัดแบบใดวะบ่จือ
เออจะมาคาเสร็จให้เบิ่ง
ขอบ่จือ
หอยอยู่หน้าบ้านเลย เราอยู่นะเราอยู่ กะช่วงอึดหิวก็ได้ <laughs> เว่าหยอกซื่อๆก็ได้แล้วฮะ เป็นอย่าง ฮะเป็นอย่าง
ยาน
แต่ย่านโทนให้แม่อีกแล้วให้แม่อีกแล้ว
โอ๊ย
มันนี่มิกให้เข้ามาเนี่ยบิ๊ก ยังบ่ฮู้นะ
โอ๊ยเช
ฮะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว กระดอกกระเดียดตดมึก ตกมันมืดเวนนะ โอ้นี่เด้หมอนี่พอเราหาหมอ เวลาให้กินมันมีหมอเดียวเดี๋ยวของกระแปลกจะเอาไปใส่เมิดนะ กำลังจะออกไปทางนอกไปทำธุระในหนึ่งกับคนสวยนะสองคนนะทุกคน ขึ้นรถมาเลยนะทุกคนตกแถตกว่าพูนลูกสาว
มาอยู่เขา
จักสิจักมือนะ
จะไปใส่ได้ แนวนี้
โอ้
ขี้ขาดแล้วไปนั่นเป็น
แม่นไปหันไปนี่พ้นตกไปมันก็บริลินบริเที่ยวนะ ตลาดจักว่าสิปิดเลยเนาะ
ปิดแล้วตลาดนี่
ฮะ
ตลาด
ตลาดน้องหอยไหน
อืม
หรือว่าเขาซื้ออันนี้นะพักถอกพักเทียมซื้อๆนะไปซื้อก่อนเนาะ
อืม
ไปซื้อก่อนเขาจะไปซื้อแก๊สซะนะทุกคนเนาะ เพราะว่าย่านมาแลเขามาเดิกเลยตลาดปิด ไม่ซื้อสามอย่างดอกผักเทียม อันหัวละพา แล้วกับยังผักเพชร สามอย่างนะทุกคนนี่กำลังออกเดินทางไปกันสองคนคือเก่า
แม่น
เมื่อนี้หันใส่หมวกใส่หมวกเนาะบ้านพันแดดนะพยันพยันยัง
บ่ผมเปียก
เออนึกว่ายันดำเนาะทุกคน เพราะว่าตอนเช้าเจ๊ขาวไม่ได้ไปไสเพราะว่าตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ มื้อกระดอกกระเดียพายุเขาจะจักมือเนี่ย
จังหวะที่เสาเก่าคุณได้
โตเฮาสิได้ไปไสเนาะ
อืม
ก็ฝากติดตามเนี่ยเด้อทุกคนว่าเฮาสิไปไสแน่เนาะ ถนนทางก็มืดมืดเนี่ย
อืม
วันนี้จะ
เขาสิปิดหาน
บ่จะจอดฟังนี่เด้อบ่เขายังปิดอะจะจอดฟังนี่แล้วก็โง่ไปเอาข่อยฟังพุ่นเด้อเขาสิเลยย่างไปมันจังซื้อแล้วก็ได้เลยนะ
อืม เปียกแท้
ฮะ
เปียกแท้
ไปหาเงี้ยงกบ <laughs> แต่เงี้ยงมากก็บ่ได้กินคือเก่าแล้วพ่อบ่กินกบ สิลงตลาดน้องหอยก่อนนะทุกคน
อืม
ว่าพ้นตกพ้นกับไปเวียกกับเออสุดตั้งแต่เช้า
แม่
เพื่อสิได้มาเนาะ ลิงเมื่อจากโมงลิง
ลิงกับเมื่อผอมคอยและ
อืม
คอยไปเฮ็ดผมนำกันเออไปอันเนี้ยนะ ป้าผลอยู่หันเฮ็ดผมหัน
อืมจ้ะ
แล้วก็ไปต่อคนตา
ฮัลโหลสักหน่อยเด้
ซะหน่อยก็ไปเฮ็ดผม เอาเอ้ยสุดอู้
อืม
อู้
ที่ชมดูน้ำทุกคนเลย
พี่ลึก บ่ทันได้หอด6 โมงเลย
คือมันค่ำฮะ บ่ทันฮอด6 โมงก็ฮอดแล้วแต่ว่า
นั่นแหละ 6 โมงยัง
6 โมงยัง มืดเบิดทุกคนเลย กระดอกกระเดี้ย บ่ได้ออกไปไสก็อยู่เฮือนแล้วบิ๊กใหญ่ตื่นขึ้นมาเพิ่นกินข้าวนี่แหละเพิ่นก็ไปนอนต่อเพิ่นเมื่อยเด้ เมื่อคืนนี่เพิ่นไล่แต่ฮอดบ่6 โมง 7 โมงเช้าเพิ่นบ่
เม7-8 โมงพู้นแหละ
โอ
นอนพ้อดีเบิดมื้อนะ
และอากาศแห้งแบบนี้นะ
อืม
อากาศแบบนี้บ่เปลืองแอร์จักแหวนภายใน ไม่ยังแหวนบ่หรือไม่ยังเก็บมา
โอ้เออ ของเซาลิง
สลิงบ่
อืม
เก็บเห็นในหันกันเลยอ่ะเก็บไปก่อนว่าซ่านนี่ทุกคนโอ้โทษ
อืม อืม
ตัวนี้เด้อตัวนี้น้อยนี่
อืมตัวนี้น้อย สลิงคุณมักใส่แฟชั่นแฟชั่น
อ๋อนึกว่าแหวนคำแหวนคำฝรั่งฝรั่ง
ว้า
โอ้ถอดตลาดน้องหอยแหละทุกคนตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยลงไปซื้อ ตึ๊บตึ๊บ ฝนตกโอ้ ซื้อหมกเพชรนะ
นี่จะบ้ามาจะบ้าโอ้
ซื้อเพชรนะแม่
เออเอาตัวไหนตัวแดง
ตัวแดงกับกระเทียม กระเทียมขายได้ไหม
ก็หาชี
โล50บ่ค่อยๆขาย40หนึ่งเอาครึ่งโล40 20,000
เอากินที่ผักได้เดี๋ยว
บ่เอา40เอา 20,000
เอาต้องเอา
ครึ่งโล
หาก็ยังเป็นโรคต้องหา
ฮะ
พอกระซิบเพื่อนมาจับ
บ่
ถ้าเดินอ่ะ เดี๋ยวไม่นานหน่อยละพันเดียวเอง
แม่งหน่วยละพัน
เดี๋ยว
เออบักน้ำหน่วยละพันซื้อในเอาในหาหน่วยบักน้ำอุ้ยมันคือเป็นอันนี้แข็งใช่ดิ
เอาดีเอา เออมันอันนี้มันบางหน้าอันนี้เนี่ยนี่แล้วเขาเต็มก่อนแดงมันแข็งเกิน
มัน
คือมากกว่าเต็มก่อนไว้แต่มันกระเนา
เป็นกระดานคือกระดาน
เออมีมันเป็นบอกน้ำได้แล้วคุณบีบกวกอยู่เนี่ย บีปลาอะไรจะบีบแข็งก่อนไว้ย่ำแดง
เลือกหมกหน้าพวกจังหน่วยเลยพวกหน่วย5,000เอา
ไม่ได้ผ่านแล้วขึ้นเลยก็
เลือกหน่วยละพันเอา
เอาเต้าเครื่องโลเจ้าหา
นกพี่ เอา 20,000 20,000
เอา
บางนาว5,000แล้วก็อันนี้เอา10,000มียัง20,000ให้สิหน่อยแท้
ที่กีตาร์เด็
บ่ฮอดดอกอะนะ
เด็กทีเอ็นบ่
มันบ่ฮอดเครื่องโลดอกนะ
อ้าวมันเป็นกังโลกังโลกับเจ้าหาพันยังวะเอากังบ่
เออ
แต่ว่าถ้าเอาก็เป็นวันหนึ่ง แต่ว่าเอาเจ้าเอาจะได้
อืม
ไม่โหเจ้าหาพัน
เพชร10,000
เจ้าหา
เพชรนี่เพชรนี่
เอาได้ครับบ่
เพชรนี่แหละ10,000เป็นเท่าใด
หาอันนี้เจ้าหา
พักกสิพ่อวะเนี่ยเขาจะเอาออกมาแล้วเนี่ย มาเดินตลาดก็เดินย้ำคำ มันหลายเนาะ
ตาใจยังไงกันเนี่ยมันก็พอจะจำ
นี่ ขอบใจขอบใจอ่ะ
บอกมันจะไม่ทราบว่าเอ้า
เน่ยุลมไปหนึ่งเนี่ยมันหล่น
อยู่โลกแล้วขอบใจขอบใจ
อ่ะทุกคน ไปซื้อใบหัวราคากัน มีหัวราคาบ่มาเขาก็ออกมาจากบ้านเลย
เออ
มีวะ บ่มี ซื้อไหน เท่าใด
เห็นยังกินค่ะ
สี่เห็ดผัดเผ็ดหอยขมบ่แม่นผัดเผ็ดหอยหอม มาขายเครื่องวะ
เลยมาแล้ว
โอ้ได้ใส่
ซื้อแม็กกี้ใส่ไหมคะ
โอ้นึกว่าป้าแบ็กกี้นะสิแถมไป ว่าซาน
ของแถมนี้จะไปเอาไหม
บ่
แถมให้
จัดงานนี่นี่บ่
โดยอันนี้มาลงบูธ
โอ
ไอ้
้
ตามตลาด เอาอะไรเด้
5,000
ไม่เกี่ยวเด้อ
บ่เป็นหยังเขาใส่อันนี้เสือขอบใจขอบใจ แต่ทำนี่แหละทุกคน เป็นยังลูกซีน ไปดูกันเบิ่งกันนะทุกคน ใส่อ่อนโลใส่นี่
โลกคิดคนงาม
มื้อนั้นซื้อซอยมื้อนี้ยังบ่ได้กิน ไปแหละนะทุกคน ไปแล้วฟ้าขึ้นเลิกค่ำแท้ ไปแล้วพาไปนั่งเด้อเด้อเด้อ เด้อ จึ๊บ ฝนจะตกตลอดโอ้ยขี้ต้มกันมือออดถึง ไม่ได้ตก
ปากซองเออปากซีงซัมนี่ปากซองแหงหนาว
แม่นบะแป๊บนึง
อืม
น้องเขาขายเครื่องอะนะเขาบอกว่าไปเอาของฝากไปเอาของฝากไปครับ กระโดดกระเดียนะ ยังตกคือเก่าทุกคน
แม่น ตกแบบตกลิ้น
หลังจากออก ตกลินตลอดแบบว่าบ่มีวันหยุดเลยนะบ่มีเวลาหยุดบ่แม่นวันหยุดบ่ผิดนะบ่มีเวลาหยุดเลยเนี่ย
ตกลิ้นนี่แบบว่าหมดมื้อหมดคืนคันตกจั่งซี้
พายุเข้าจนฮอดวันที่29สบายจ้ะ
แม่น
แม่นบ่ ภาวนาอย่าให้ร้านแก๊สปิดเนาะตอนนี้กำลังสิไปเอาแก๊สคันแก๊สปิดนี่บ่มีแบบว่า
อืม
หนึ่งข้าวมันยังหลายอย่างเลยเนาะ
แม่น มันก็สะดวกคันมันมี
เพราะว่าเศษอาหารอีกเด็กมื้อนี้ยังไม่ได้ซื้อหยัง อันนี้ก็ส่งสิหิวอยู่แต่ก็สวยอยู่ว่าซั่น
บ่ข้อยบ่หิวข้อยกินอันนั้นข้อยกินหมี่เหลืองเด้
โอ้ยกินแต่เว้นพุ่น
บ่จักโมง 2-3 โมง
เพิ่นกินตั้งแต่เพิ่นมาประมาณเกือบ3 โมงเลย3เกือบ4 โมงนะเกือบ 4 โมงพอ
แม่นบ่ เออ
จะมา6 โมงพอดีเขาว่า
ข้อยนอนข้อยอยากนอนขนาด
นอน2 ชั่วโมง
ตอนจะชวนข้อยไป
ก็แม่นเลยคือมือมาแต่ปากซองเขาก็อยากนอนอยากนอนนะ มาสตาร์จนอยากปิดสลิงก็ว่าบ่ไหวเพิ่นว่า สวย
พาไปทาย
นี่ฮะมากหน้าแบบว่า
อืมงาม
หน้าคือแบบว่า เวลายิ้มเวลาจริตเวลาเฮาให้โพสเฮาให้
อืม
TikTok มันเลิศว่ะ
งาม
แบบสไตล์เดียวกับลูกเจ้าหั่นนะ
พี่นางสาวละ
แบบว่าเวลา1 2 3แล้วไปเลยนะ
สตาได้ซ้อนค่ะ
อาจารย์ อีหลี
เออ
บ่สตาร์ซ้อนกันอีกจังหนึ่งกับจริตแบบคล้ายๆกันนะ
อืม
อ่ะโพสจิกอ่ะมุมกล้องแบบสินะโลดริมทานแล้วหนึ่งทุกคน
สาวหลาล่ะ
ลูกสาวหล่าพัดสวยนะ
อืม
แต่ก่อนยังน้อยแก้มเพิ่นเป็นนั่นนะเพิ่นเป็นในแก้มเพิ่นผ่าตัดออกนะ
แม่นพาวังบ่ทันได้ฮอด
เพราะว่าในคอแผลเป็นในคอยังบ่ได้ลบซ้ำหากเพิ่นยังน้อยจังนั้นก็ลบ
ปี แม่น17 ปียังสิสูงอีกอยู่
นะ รถบ่หลายมื้อขนาดมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็ได้แก๊สแล้วนะทุกคนนี่นึกว่าปิดจักโมงนี่
7 โมง
7 โมงเกือบมาบ่ทันเนาะ นะ
310,000
310,000มาซื้อแก๊ส แป๊บหนึ่งเด้อ หั่นตำนี่ก็ทุกสิเศษนั่น
โอเค
ขึ้นมาบะโอเค
เลย
อัน ขึ้นแล้วจอดตรงนี้เขาได้คอยซื้อขนมเก็บอันนี้นะ ซื้อหวานแก็บนะ อันนี้ขนมอันนี้นะต้องคอยซื้ออันนี้เท่าใด นี่ขนม ถุงเท่าใดเอา4 ถุง นี่ซื้อขนมกันนะทุกคน
ตามทะเล
ตามเราอยากมากินแต่โดนแล้วบ่ได้มาตำมาเลยจังสิเอา ก็มีใบซาวอยู่ว่าซั่น
บ่มีเงินเด้อจ้า
บ่ค่อยมีอยู่จ้าผักมาพืชมัน ใบใหญ่กับมีแต่ใบใหญ่อ่ะ ขอบใจเด้อ
ไปหาซีเป็น
ว่าจะ อ้างไปหาสิบ่ แล้วว่าใบซาว ขอบใจเด้อมื้อหน้าสิมากินตำน้ำยังว่าสิกินบ่ได้มาจากเถื่อ ไปออกมันพักต่อนะทุกคน
เด้
แล้วรุ่นแหกขี้แตกขี้แตนโอ้ยเราวัดปิด7
ภารกิจแล้วเลย
โมงจ้า เกือบบ่ได้ละจ้าสบายใจแล้วบัดนี้มีของเห็ดกินแล้ว
อืม ได้
เพื่อนโลกหมอกโลกมีเขาก็มีน้ำห้อนอยู่นะ
อืม
หลายมื้ออยากกินกุ้งเลย
อืม
ก่อนละเมื่อแล้วก็บ่มักกินถามแล้วก่อนนะ
อืม
ทุกคนเจอกันอยู่บ้าน บิ๊กใหญ่หรือว่าบ้านเจดอนเลยตอนนี้ เพราะว่าบิ๊กใหญ่เป็นผู้อาศัยเจ้าของบ้านก็คือผู้นี้แหละ
วิกใหญ่แหละ
สวยเนาะ
บาดบิ๊ก
ใสๆว่าซัน
โอ้ย
ฮอตบ้านแล้วทุกคน ยังบ่มีใครมา เอาแก๊สกันนะทุกคน ควรจะตอกเล่นตลอดเนี่ย โอ้นักเด้อบัดนี้
ก็นักแหละนักใส่เด้
ว่ามันมีอันนี้
โอ้ยข่อยสิถือตัวใดก่อน
คือตัวนี้ คือตัวนี้
มาขนมขนม
อ่ะ โอ้ห่อหมดนะนึกว่าเป็นจ้างรับจ้างดำนา โอ้
วันหน้าใครให้แน่ วันหน้าเอิ้นตาใครให้แน่ เอิ้นตามาใครให้แน่ ไม่ ใครแน่
ไขประตูให้แน่
ไขประตูให้แน่
เปิดตาไขประตูให้แน่
โอ้ยหมาก็พ่อหมา
โอ้ <laughs> ซ้ำสีอันนั่นซ้ำสีถู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันเป็นยังหนักนะ นิด้าเธอนี่ค่ะก่อนเธอถือกล้องคอยไว้นิด้าวางก่อนนะ
Close the door.
Thank you.
ฮัลโหล
โอ้ตา
ใส่แต่คนมาจากเมืองนอกมาเนี่ยเนาะอย่าพามันนี่นี่เขาเห็นนี่กัน เจ้ามาใครจะเขากินให้กินเด้อ
บ่
มื้อนี้มีผัดหยังก่อน
ผัดไทย
บ่แม่นผัดหอยหอมจ้า
ผัด
เจ้ารับรองจะติดใจจ้า
ผัดหอมบ่
ฮะ ผัดหอยหอม ตัวจะกินกายครับสีมาเลยเนี่ย ประเทศเซ่ให้กินมันเลยกินมาเลย ฮะ
กิน
กิน
หอยหอม
เลยเสร็จ ฮะก็มาคนหนึ่งข่าวก่อน แล้วมาเสร็จผัดหอยหอมนะทุกคน
ฮะผัดหอยหอม
แม่น
ผัด แบบใดวะบ่จือ
เออจะมาคอยเสร็จให้เบิ่ง
ขอบ่จือ
หอยอยู่หน้าบ้านเลย มันถึกน้ำเลยจะขอไปเอาอยู่พูนไกลๆนะ
อยู่ไส
บนเฮือนนะบนเฮือนมีนกเลย
โอ้โหยนึกว่าอยู่อันนี้
บ่อยู่เฮือนนก
เฉพาะเลย
โดน
โดน
บ่
ได้แล้ว1 ชั่วโมง
โอ้ย วันนี้ซ่าหิวแล้ว
สบายดี
วันนี้สะอิ
สบายหิวแล้ว
วันนี้สะอิ
อายุวันอีท
Yes.
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เยอะเก่งภาษาอังกฤษเนาะ
โอเค you want eat นี่ โอ้ย
I put my hair up on my head.
ได้แล้วนะทุกคนนี่วาเนสซ่าคนสวยเพชรสีผมมาใหม่ ไหนไหนเขาผมมาจากไหนก็แฮไหนแฮนะ อ้าวบอสตื่นเลย มาตื่นปุ๊บกระเป๋าสตูปั๊บเลยเนาะ
นะ
กำลังตื่น
ตื่นมาก
ตลอดอยู่นะผัวไปนะ
โอ้ย
รออยู่นะ
จะกิน
รออยู่
หน้าสวย
อยู่บ่
กะ
กินอยู่บ่
ช่วงอึดหิวก็ได้ <laughs> เบ้าหยอกซื่อๆก็ได้แล้วฮะเป็นอย่าง ฮะเป็นอย่าง
แต่อย่านะ
แต่ย่านโทนให้แม่อีกแล้วให้แม่อีกแล้ว
โอ๊ย
มันนี่มิกให้เข้ามาเนี่ยบิ๊ก ยังบ่ฮู้นะ
โอ๊ยเช
พาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วจึงมาเช็ดของ เด็กกินขนมนี่ก่อนนี่วันนี้ซ่า ต้องซิมเบิ่ง อ่ะ ต้องซิมเบิ่งขนมก๊อบแก๊บนี่เด้อ ยินนี่กินก่อนเจ้านายสิไปจัดขนมให้เขากินให้ นิต้าสิไปเฮ็ดน้ำข่อยบ่ โอ้เลิศอยู่เนอนเลิศอยู่ นะทุกคนครับก็มาหอดเพื่อนมาอย่างตอนนี้อีกแหละเพราะว่าออกไปก็ซื้อของไม่หนึ่งก็ออกทางหลังโอ้ย ออกเข้ามาออกมาออกมา ไว้เข้าห้องไปแล้ว เฮ้ยเข้าห้องไปแล้ว ไป ออก <laughs> สองเอ็นนอกมาเต้นฮะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่วัสันเอาไม่เอารอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งสอน หนึ่งสองสามเออเอื้อนกับน้องเพิ่นนั่นนะเต้น โอ้ เป็นเด้อวันนี้ สมเป็นเอื้อยน้องกันได้เป็นเด้อ อ๋อ อย่าไปตีเอื้อยไปนะ โอ้ย อย่าเฮ็ดเอื้อยแบบนั้น โอ้ย เอื้อยเล่นติ๊กต็อกอยู่ เอื้อยเล่นติ๊กต็อกอยู่นะ ทุกคน กับบริเวณจังได๋รบกวนเพิ่นถ่ายอันนั้นอยู่นะ จังได๋กะคลิปนี้จบก่อนเนาะ จังได๋สิไปเฮ็ดอาหารให้เพิ่นเนาะ เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย สวัสดี สบายดี
เอาไว้จ้ะ เอาไว้เบิ่ง